สวัสดีค่ะลูกหมูสองตัวนะคะวันนี้อยู่คนเดียวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นค่ะ
เจ้าของร้านฮะ
เขาเป็นเท่าแก่ค่ะ เฮียขา ใครนะคะที่ชอบพูดว่า
มีความฝันอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะวันนี้ปอนได้รู้ซึ้งถึงสิ่งนั้นแล้วนะคะ
ยิ้มให้ค่ะ
เป็น influ ดีๆเป็นเซเลบเชฟดีๆนะคะเปิดร้านพาสต้าร้านอะไรในแอร์เปิดแม่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีแอร์อยู่ตรงนี้แหละเป็นเส้นเล็กเนื้อ
ไม่ชอบนะฮะ
ทุกร้านทุก อี พี แล้วแต่ละร้านที่กินมันต้องข้างถนน
อยู่แล้วอันนี้คือเล็กเนื้อนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำนะคะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ร้านประจำก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนาสามครับผม
โยธินพัฒนาสามเข้ามา
คือถ้าบอกถ้าบอกผู้ชายอ่ะเขาจะรู้กันเลยว่าอยู่ข้างร้านเพอ
เพอคือตรงไหน
เพอเนี่ยจะ
เนี่ยติดกันเนี่ยเหรอ
ใช้ที่ พี อาร์ สวยๆบึ้มบึ้ม
หล่อนเคย
มาเราก็เลยมาเอาตรงนี้ไว้เปิดร้านปิดร้านเสร็จเธอก็ไปร้าน
มาบ่อย ใช่ ลองยา
นี่
หก
เข้าจากปากซอยมาประมาณสักสองร้อยเมตรมั้ง
สองร้อยสิบหก
มึงก็เป๊ะเกินไหมล่ะ
ประมาณประมาณ
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่านิมิตอะไรถึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าสั่งก่อนนี่นะคะนี่คือเมนูของทางร้านนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้นะคะอีปอนนะคะก็ต้องดำเนินรายการด้วยนะคะลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยเป็นเจ้าของร้านด้วยนะคะแล้วก็สั่งให้ติดผ้าใบกันแดดด้วยนะคะ
ร้อนมากค่ะซิสอย่าหาทำนะครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <laughs> ดูยี่เปิดหมูกระทะดีกว่า
ใครนะคะที่ชอบพูดว่า
มีความฝันอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะวันนี้ปอนได้รู้ซึ้งถึงสิ่งนั้นแล้วนะคะ
ยิ้มให้ค่ะ
เป็น influ ดีๆเป็นเซเลบเชฟดีๆนะคะเปิดร้านพาสต้าร้านอะไรในแอร์เปิดแม่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีแอร์อยู่ตรงนี้แหละเริ่มด้วยอันนี้อะไรคะเนี่ย
ไม่ชอบนะฮะ เออ เก๊กฮวยครับผมอ่านี่เราต้มเอง
ขอบคุณนะคะอันนี้ตั้งใจแกะกินเองหรือว่า
ใช่
สั่งดีกว่าฉันจะสั่งแล้วรับออเดอร์หน่อยจ้าหุยเธอเนื้อตุ๋นเมื่อกี้ฉันไปถ่ายในหม้อมาเนื้อตุ๋นก็น่ากินมากอ๋อที่ร้านมีแบบถ้วยเล็ก
ได้เลยครับ อ่ายี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทแล้วก็ถ้วยปกติหกสิบเก้าบาทเราเป็นถ้วยเล็กก่อน
ใช่
เอาเป็นเส้นเล็กเนื้อ
ทุกร้านทุก อี พี แล้วแต่ละร้านที่กินมันต้องข้างถนน
อยู่แล้วเส้นเล็กเนื้อถ้วยเล็กค่ะใส่ทุกอย่างเลย
อ่า
นะจ๊ะฟ้าเอาอะไร
บะหมี่เนื้อ
บะหมี่เนื้อเล็กบะหมี่เนื้อธรรมดา
ใช่ แล้วก็หมู
แล้วก็เอาเล็กแห้งหมูก็แล้วกันอันนี้อ่ะไปเรื่อยๆตับหมกตับวัวหมกนะคะเอาเป็นตักหมูแทง
ตับหมกตับหมก ไม่ใช่หมกไม่ใช่หมด
เอาลูกชิ้นปิ้งค่ะ
กากหมูเจียว
กากหมูเจียวค่ะจานละกี่ไม้คะ
ห้าไม้เองเอามาอย่างละหนึ่ง
ห้าไม้เอามาอย่างละหนึ่งมึงกินด้วยปะเนี่ย
กินกิน
กูกินยังไงหมดอ่ะข้าวหน้าเอ็นตุ๋นเอ็นวัว
เอ็นวัวเอ็นวัว อ่า
แต่ข้าวหน้าหมูตุ๋นก็อยากกินอ่ะผสมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็สั่งมาอีกหนึ่ง
โอ้ยเกินไปเปล่า
ไม่หรือจริงๆอ่ะสั่งหมูตุ๋นมาแยกอ่าก็ถ้วยเล็กไงยี่สิบเก้าบาท
เอาเนื้อตุ๋นเอาหมูตุ๋นก็ได้หมูตุ๋นแยกอ่าเนี่ยเอาขุยกุ้งอีกหนึ่งค่ะ
เออ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะปอนซุปน้ำใสเหรอ
ไม่มีรูปเข้ามาแต่ง กูก็งงเหลือเกิน
<laughs> รูปนี้นะคะคุณเห็นไหมคะอันนี้รูปนี้ค่ะรูปน้ำซุปอันนี้นะคะใส่ทำไมวะ
นั่นน่ะดิ
เอาเกี๊ยวทอดด้วยค่ะงงไปหมดแล้วเอาเท่านี้ก่อนนะคะ
ใช่ โอเค
เกือบครบแล้วมั้ง
เกือบครบแล้ว
เอาไปลวกสิจะถ่ายอินเสิร์ตทำงานทำการหนู แกแรงเกินคุณแม่มากินกี่ครั้งแล้ว
เลยอ่ะ
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
น้ำมาชงขนาดเนี้ยดีนะไม่หวานกำลังดีถ้าหวาน
ใช่ไหมแม่หวานกำลังดีเลยแล้วแม่เดินมาจากนู่นน่ะ
แม่ขาย
วัชรพลนู่นน่ะ
ไกลไป แล้วไปกินนะถ้าไปเอาโทรสั่งเลยก็เลือกเลือกได้สวยร้อนๆไว้ให้
นี่หมูปิ้งแม่อยู่ตรงไหน
ปั๊มน้ำมันนู่นน่ะ
ปั๊มบางจากเหรอแม่
ปั๊มน้ำมันเลยขาย
ปอนเอาแม่มาขายหน้าร้านสิ
ไม่คนเคยมานี่แล้วคนเคยซื้อกินแล้ว
ซื้อมาห้าสิบไม้อ่ะ
ใช่
อุ้ยอร่อยเหรอ
ซื้อมาใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อย
ครั้งหน้าเดี๋ยวหนูมาใหม่เดี๋ยวหนูมาใหม่หนูไปซื้อหมูปิ้งแม่มากินร้านเพื่อน
ฮะ
การันตีโดยคุณแม่เห็นไหมว่าอร่อยจริงอุ้ย
ใช่นี่อันนี้เนี่ยนี่เห็นไหมเนื้อเราเราใช้เนื้ออย่างดีแล้วหมัก
นี่คือเนื้อวัวเหรอ
ใช่
อุ้ย น่ากินมากมันดูนุ่ม
เราต้อง ใช่มันเป็นหมูหมัก
อ้าวสรุปเนื้อหรือ
เอ้ยเนื้อเนื้อพูดผิดเอาไปหมัก
แล้วก็อันนี้ตับ
ตับตับหมูอันนี้ตับวัว
ตับวัวอันนี้หมูหมัก
ใช่ อันนี้อ่ะอันนี้หมูหรือเนื้อวะเนี่ย
อ้าวงงฉันว่าอันนี้หมู
อันนี้หมูหรือเนื้อ อันนี้หมู อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อ
เออข่าวขนาดนี้คุณ
เออกูเบลอไปหมดแล้ว
มึงเบอร์แล้วเนี่ยอีปอน
อันนี้อ่ะอันนี้หมูหรือเนื้อวะเนี่ย
อ้าวงง
เป็นหมูหมัก
อ้าวสรุปเนื้อหรือ
เอ้ยเนื้อเนื้อพูดผิด
นี่นะคะเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นของนางนะจ๊ะ
ใช่ เราจะมีพวกเอ็นแก้วเห็นไหมเอ็นแก้ว
อุ้ยเธอฉันชอบมาก
ใช่เอ็นแก้วหมูเราใช้หม้อแรงดันนะมันจะแบบนุ่มแบบกำลังดีแล้วน้ำราดเนี่ยจะหอม
ฉันชอบมาก อ๋อ อ๋อเธอก็เกินเธอเป็นเชฟเธอก็เทคนิคเกิน
ไม่ใช่มันไม่ทัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนแรกลองใช้หม้อความดันแล้วมันมึนหัว
โอ้ย ฮ่าเอ้ย
หัวลวก
เริ่มที่อันแรกอะไรคะ
อันแรกนะครับผมเราจะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะฮะเดี๋ยวนะให้น้องมาปิ้งนะครับผม อ่ะเราจะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเราสั่งไปนะก๋วยเตี๋ยวแทบจะไม่ได้สั่งเลยเหรอ
สั่ง
ทำไมน้อยจังเลยอ่ะโอเคลวกก่อนนะฮะ
อ่านี่เห็นไหมอ๋อเขาจะมีแผนกเตรียมให้เธออยู่ตรงนั้น
เนี่ย ใช่มันต้องเตรียมไม่งั้นมันหมุนไปหมุนมาไง
อ่าอุ้ยแม้แต่ถ้วยอ่ะ
ใช่นะฮะ
ยังสกรีนโลโก้ลงไป
นี่เล็กเลยฮะเล็กหมู
นี่เล็กเกิน
เล็กเนื้อ
<laughs> มึงรู้สึกเหมือนเล่นขายของปะ
เหมือนเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันเจียวนะครับผมเราก็จะใส่พริกสูตรพิเศษที่เราปรุงไว้แล้วนะฮะ
อ่า อุ้ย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 
นี่สูตรพิเศษนะครับผมอันนี้เนื้อนะฮะจุกๆไปเลยอย่างละหนึ่งชิ้น
เอ้ย อิ่มเกินปะโอเค
ไม่เพราะเรามีลูกชิ้นอีกทั้งสองลูกนะ
อ๋อ
ไหนจะเป็นเนื้อตุ๋นอีกอะ
ไม่เธอแต่เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กมันคือแบบเบิ้ลจ้ะมันคือกินเบิ้ลนะจ๊ะซื้อ
เราก็จะใส่เลือดนะฮะ
นี่
อ่าแล้วเราก็ตักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะต่างกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันจะน้ำเยอะก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะน้ำขลุกขลิกแต่คือปกติอะแต่ก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือเขาขายในเรือไงเขาจะใส่น้ำเยอะไม่ได้จริงๆมันคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนั่นแหละแต่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วมันเรือมันโคลงไง
นี่ อ๋อ แล้วที่เขาใส่กะทิคือก๋วยเตี๋ยวอะไร
เนี่ยนี่ก็ใส่
อ๋อนี่ก็ใส่กะทิ
ใช่แต่ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะใส่กะทิ
โอเค
นะครับเอ้ยบอกสูตรได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้บอกเลยว่าใส่กะทิกี่โลเธอ
ต่อมานะครับก็จะเป็น <laughs> มีเหลืองเราก็ทำการลวกนะฮะ
นี่ ค่ะ
บะหมี่นี้เราใช้บะหมี่เกรดเดียวกับ Egg Noodles นะครับผม
คือเวลาอีพวกเชฟมันเปิดร้านอาหารกันนะเนาะมันก็สรรหาเนาะวัตถุดิบอะ
วัตถุดิบใช่
เออเฮ้ยแก
เราก็จะทำการใส่กากเจียวแล้วเราก็จะทำการคลี่เส้นเขาหน่อยเพื่อให้เส้นเขาไม่เป็นก้อนเส้นเล็ก
อุ้ยเส้นอย่างนี้น่ากิน
ใช่
ฉันไม่ชอบบะหมี่เส้นอวบๆหนา
บะหมี่ไม่ต้องอวบแล้วเพราะฉันอวบอยู่แล้ว นี่นะครับเราก็ตักเหมือนเดิม
ๆเธอแต่พริกน่ากินมากเลยอ่ะ
ราด
อุ้ย
อย่าให้เยอะนะครับเพราะซุปเราแพง
โอ้ค่ะเข้าใจได้ มาแล้วค่ะ
อันนี้เนื้อค่ะ
เล็กเนื้อ
เรียกเนื้อค่ะ
โอเคอันนี้เล็กเนื้อนะคะอุ้ย อุ้ยฟ้าในนี้เร็ว เธอมันดูดีมาก
มันจะแบบอันนี้ร้านเราจะเน้นแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มละเพราะเราคิดค่าเครื่องปรุง กำไร กำไรในนี้อาจจะน้อยแต่
อันนี้คือเล็กเนื้อนะคะ อืมอร่อยกว่าปอนเข้มข้นมากเข้มข้นมาก อืมอีพริกอันนี้อร่อยมาก
ใช่เราจะใช้พริกที่เอาไปเป็นร้านเราจะเป็นพริกพริกผัดร้านอื่นบางบางเจ้าก็จะเป็นพริกที่เอาไปคั่วจนดำๆใช่ไหม
อุ้ยอร่อย อืมอืม
แต่ผมจะเป็นพริกผัดกับน้ำมันหมู
อืม
ขอกากเจียวหน่อยค่ะ กากเจียวกากเจียว
อืม
เกี๊ยวมาเลยค่ะเกี๊ยว
เอ้า
<laughs>
เดี๋ยวอยากให้ชิมแห้งเพราะแห้งเราก็ทีเด็ดเหมือนกัน
อุ้ยเส้นเล็กอันนี้ดีมากเลยอ่ะปอน ตับดี
<laughs> ตับดีตับดี
ตับดีมาก
อ่ามันเป็นรสชาติที่ปอนชอบกินไงปอนก็เลยเอาเอามาทำให้คนอื่นแบบถ่ายทอดให้คนอื่นชิม
อร่อย มันไม่ต้องปรุงจริงๆอันนี้เนื้อตุ๋นนะคะ
เพราะโดยปกติอะร้านปกติอะมันอาจจะถ้วยเล็กกว่านี้แล้วก็ราคาถูกกว่านี้หน่อยแต่ว่ามันจะไม่มีพวกเนื้อตุ๋นมันจะมีแค่ลูกชิ้นหนึ่งลูกแล้วก็
อ่าอ่าอ่า อืม
ชิ้นสด
อุ้ยเนื้อหอมมากเลยอ่ะ
โอ้ยแน่นอนอีกก็คนมาจีบเยอะ
เธอ
<laughs> นี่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 ข้าวห้า
อุ้ย
เป็นเนื้อ
อุ้ย เธอ ข้าวเอ็น ตุ๋น เอ็นเนื้อตุ๋นเธอค่ะเหมือนเป็นข้าวต้มแห้งกากเจียวนะคะคุณนี่
แต่เป็นข้าวนะ
อือหือ กากเจียว
กากเจียวนี่คือเจียววันหนึ่งประมาณตอนนี้หกถึงแปดกิโล
โอ้โห
แต่มันออกมาได้เหลือนิดเดียวเพราะว่า
เออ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 
กากกากเจียวหนึ่งโลมันจะเหลือแค่ประมาณร้อยกว่ากรัมแล้วเจียวสดใหม่เราของเก่าเราไม่ขายเลย
อืม
เพราะว่ามันมีโอกาสเหม็นหืนเร็วถ้าสมมติใครไม่ทานเผ็ดอย่างเงี้ยก็สามารถมาบอกได้ว่าแบบไม่ไม่กินเผ็ดไม่เอาเผ็ดเผ็ดน้อยอะไรเงี้ยบอกได้หมดเลย
อืม อืม ทำไมมันถึงมีเปรี้ยวหน่อยๆอ๋อปรุงไว้แล้ว
ตัวพริกที่ปอนในนี่ไงมันเป็นปรุงไว้แล้วคือทุกชามจะได้เท่ากันหมดไม่งั้นแบบบางครั้งแบบร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายแบบถ้วยเล็กๆเนี่ยเขาจะปรุงชามต่อชามบางครั้งมือแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ขอบคุณค่ะ อืม
ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
เธอคือฉันอะอยากกินข้าวมากแต่ฉันกินเล็กแห้งก่อน
เออต้องเล็กแห้งก่อนแล้วตามด้วยข้าว
เธอทำให้มันต่างจากเล็กน้ำยังไง
คือมันจะมีซอสตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งที่ใส่เข้ามา
อุ้ยเหรอ ฉันได้กลิ่นแล้วมันเป็นกลิ่นเหมือนหวานหวาน อืมอุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยน้ำอีปรุงแห้งอะอร่อยมาก
ชอบตรงที่ความใช่ ความแบบเหนียวนุ่มของเส้นเนี่ยนะ
อืม
มันกินกับพวกนี้มันพอดี
อุ้ย อุ้ยแห้งอร่อยคนไม่กินเผ็ดอะจะน่าจะชอบแห้ง
ใช่แล้วจริงๆจริงๆจะไม่ใส่แบบพริกเยอะก็ได้สามารถแจ้งได้
มันเป็นอมหวานนิดๆป้า จะกินแห้งอันนี้อร่อยมากอืมฉันจะกินข้าวละกินข้าวกับเอ็นเนื้อตุ๋นก่อน
มันจะเผ็ดน้อยกว่า นี่ของปอนชอบกินแบบนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ของปอนก็คือจริงๆก็มันก็คล้ายๆกับของพี่นั่นแหละแต่ว่าเราจะราดซอสแห้งมาด้วยแล้วก็ใส่พริกใส่พริกเนี้ยมามันจะอร่อย
อืม อ่า อ้าเนื้อตุ๋นดีมากข้าวหอมหอมปอน
ข้าวใช้ข้าวแพงมาก
มัน หรอ
ปกติข้าวห้าโลมันร้อยห้าสิบบาทที่ใช้ข้าวเกือบสามร้อยอ่ะ
อืม อือหือ
ใช้แบบดีๆไปเลยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินข้าวอร่อย
ซุปแบบไม่ปรุงพริกอะ
หอมไหม หอมไหม
อะไร
ฝาเบิกเพื่อนหมดแล้ว
ถ้ามันมันต้องเปื้อนกินข้าว ไหนว่ามาดิทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววะ
แป๊บนึง
เคี้ยวอยู่อ่ะ
คือตอนแรกอะไม่ได้อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรหรอกแต่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เป็นคนที่กินบ่อยมาก
อืม อืม
แล้วอยู่ดีพี่พลอยแฟนพี่กันอ่ะเขาเขาชวนว่าแบบเอ้ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกันไหมเขาบอกว่าเอองั้นปอลองไปทำสูตรมาสิ
อืม อืม อืม
ปอนทำสองครั้งได้เลยสูตร
อืม
เขาชอบเลย
เก่งเกิน
เขาซื้อเลยไม่เพราะว่าปอนไปปอนพยายามทำเป็นรสชาติที่ปอนชอบกินไง
อืม
แล้วก็เลยให้เขาดูว่าเป็นยังไงเออคิดว่ามันน่าจะง่ายเพราะถ้าเรามีซอสกลางเผื่อในอนาคตมันสาขยายสาขาขยายอะไรได้ไง
อ่าใช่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 
มันน่าจะดีกว่าเพราะตอนเนี้ย
คนที่ทำเป็นชายคนที่ซื้อเป็นชายไปก็จะได้ง่าย
อันนี้ที่ทำ ใช่อันนี้ที่ทำอ่ะคิดว่าน่าจะเปิดเองอ่ะประมาณห้าถึงสิบสาขาก่อน
โห
แล้วก็ขายแฟรนไชส์
มันซื้อสาขาหนึ่งได้ไหม
ได้ดิ
ให้แม่กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวโอ๊ยมันเหนื่อยเนาะ <laughs> อย่าให้แม่ต้องเปิดเลยเนาะ <laughs> ให้แม่มานั่งคิดเงินก็ได้แล้วทำยังไงแพนจะเปิดสาขาคือปีหน้า
ก็น่าจะเป็นต้นปีน่าจะดูที่มันแถวบรรทัดทองไหม
เอาความจริงเลยนะฉันไม่อวยเพื่อนเลยนะแล้วก็ไม่ได้โมเพื่อให้คนมากินนะอันนี้อร่อยจริงๆลูกชิ้นนะคะอันนี้ลูกชิ้นหมู
ใช่อันนี้เราสั่งเจ้าที่พี่พลอยชอบน่าจะมาจากอุดร
อืมอันเดียวกับที่ใช้ในก๋วยเตี๋ยวปะอืมฉันจะไปบะหมี่นะ
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกัน
บะหมี่หมูตุ๋น
โอ๊ยโอ๊ยบะหมี่เป็นหมูเนื้ออยู่นู่น
อืม
พนักงานใหม่หมดเลยอ่ะ
อืม อืมหรือมาบะหมี่หอมมากมันเป็นบะหมี่ไข่
ถูกต้องบะหมี่ไข่
อันนี้เนื้อตุ๋นนะจ๊ะเนื้อตุ๋นแบบสั่งแยก
ยี่สิบเก้าบาท
อืมอืม เพราะนี้ แล้วสาขาสองจะเปิดเมื่อไหร่
น่าจะต้นปี
พรุ่งนี้
เชื่อป่ะเปิดแบบเปิดสองวันแรกมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์แล้ว
หรอ
คนมาถามซื้อแฟรนไชส์เยอะมากแต่เรายังรอให้มันนิ่งก่อน
อืมอร่อยอืมอืม
operate เองก่อนเพราะว่ากลัวไปแล้วมัน
เออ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 
มันคุมไม่อยู่แล้วมันขายหน้า
เปิดกี่โมงอ่ะ
เปิดสิบครึ่งถึงสองทุ่มจริงๆ last order ประมาณทุ่มสี่สิบห้าเพราะแถวนี้ตอนเย็นค่อนข้างเงียบสามารถจะได้แบบช่วงกลางวัน
ขุยกุ้ง อืม
อันนี้ก็เป็นเมนูคนชอบสั่ง
เออเออเออ
แต่ร้านเรายังไม่มีนี่ขนมถ้วย
เออ
ตอนแรกว่าจะทำเอง
อย่าอย่าทำจริงนะขอร้องล่ะ
คิดไปคิดมาเออ
รับเหอะหาร้านอร่อยอร่อยมา
เนาะ
ร้านมันต้องมีเนาะขนมถ้วยอ่ะ
ถูก
เออ ตับเนื้อหมก
เออกินกับน้ำซุปมา
อืม อืมตับนุ่มมากอืมตับนุ่มมากตับดีมาก อืมอร่อย
อร่อยมากอร่อยมากเหงื่อออกท้ายทอยไปหมดแล้ว
อร่อย
เพื่อนบอกว่าให้ติดให้ติดแอร์ ร้อนชิบหาย
อร่อยจนร้องไห้อะ
เออ
พี่น้องอืมอร่อยเขามีของหวานด้วยว่ะเป็นเฉาก๊วย
เป็นโชว์ โชว์กล้วย <laughs> สดชื่นสดชื่นเชงกินล้างปากไงเผ็ด
อืม อ้าวเชิญคุณพิธีกรร่วมฝากร้านนะคะสำหรับร้านร้านประจำก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก็ฝากมากันหน่อยนะจ๊ะตอนนี้มีครบทุกอย่างอะยกเว้นลูกค้า
เวอร์เกินอีดอก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ร้านคนเยอะมากเธอร้านอ่ะคนมาตลอดเวลาเลยนะจ๊ะถ้าจะมากินคือตอนนี้มันเป็น outdoor กลัวจะร้อนก็มาช่วงเย็น
ใช่ ใช่
เออหรือเช้าไปเลย
สิบครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงเที่ยงบ่ายคนจะเยอะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเปิด Delivery เพราะว่ายังขอเซตระบบให้มันดีกว่านี้ก่อนเพราะว่าแม่นกลัวเดี๋ยวมาเขาเรียกประเดประดังเข้ามาแล้วมันจะไม่ทันแต่ก็มาสั่งกันได้
เออ อืมอืมแล้วเอาจริงๆก๋วยเตี๋ยวมากินที่ร้านเถอะ
ใช่
จริงก๋วยเตี๋ยวต้องมากินที่ร้านเส้นเล็กอย่างเงี้ยบะหมี่อย่างเงี้ยมากินที่ร้าน
ใช่
นะ อ่ะฝากร้านค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำนะครับซอยโยธินพัฒนาสาม
อืม
สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มเนาะ
อืมก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เปิดทุกวัน
ราคาเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทเป็นชามเล็กนะคะซึ่งไม่เล็กนี่ชามนี้นะคะ
ใช่ สองชามจริงๆถ้าคนปกติกินก็อิ่มแล้ว
เออส่วนชามใหญ่นะคะหกสิบเก้าบาทเกาเหลาหกสิบเก้าบาทพวกข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นนะคะเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
ลูกชิ้นปิ้งขุยกุ้งนะคะห้าสิบเก้าบาทพวกท็อปปิ้งนะคะกากหมูเจียว
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทเกี๊ยวทอดยี่สิบเก้าบาทแคบหมูสิบบาทเครื่องดื่มต่างๆมีครบแล้วก็พวกชามเล็กที่สั่งมาแบบท็อปปิ้งเพิ่มอันเนี้ยทุกอย่างยี่สิบเก้าบาทมากันนะคะร้านประจำก๋วยเตี๋ยวเรือฝากด้วยนะคะร้านใหม่ของเชฟปอนส่วนใครที่มากินแล้วถูกใจอยากจะซื้อแฟรนไชส์รอนางเซ็ตระบบก่อนนะ
ถ้วย ยี่สิบเก้าบาท ใช่ มานะครับ
<laughs> คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปเร่งนางนะตอนนี้นางทำคนเดียวตื่นมาตุ๋นเนื้อเองลวกเส้นเองนะคะตอนนี้ตอนเย็นปิดร้านเองด้วยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะน้อง
สาธุ
นะคะไปแล้วลูกหมูสองตัวเทปนี้นะคะเดี๋ยวเย็นจะล่ามมาไปถ่ายอีกเทปหนึ่งนะคะวันนี้ไปแล้วบาย
บาย
อร่อยจริงเด้อ